อะไรเนี่ยไอ้มอนพวกนี้มันเกิดเต็มเลยเว้ยตรงนี้อยู่ดีๆก็มาเกิด เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแม่มันน่าโดนจับจริงๆเว้ยเดดีมโอเคตอนนี้เอ้า โอ้โหตูชอบกดผิดตลอดเลยกด F เฮ้ย เอาละครับผมตอนนี้เราต้องหาทำอะไรที่มากขึ้นนะวันนี้ เรียกว่าก่อนหน้านั้นอุ้ยอะไรวะหน้าส้มๆเฮ้อเอาละโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวตูชอบเฮ้ยกลับมา ฮันเน่ ฮันเน่เหมือนว่าจะเอาว่ะเหมือนว่าจะเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวก่อนโอเคครับผมตอนนี้เช้าๆแบบนี้ เราหาจุดที่มั่นก่อนดีกว่า โอ้โหจะบวกอย่างเดียวเลยพวกนี้นี่ครับผมแร่ต้องใช้ ของมันต้องมีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาตั้งอะไรก่อนไหม ตอนนี้เรายังไม่ได้คราฟของอะไรเพิ่มโอ้โห <laughs> stamina ตูเฮ้ย เดี๋ยวเราต้อง enchant ก่อนโอเคเราต้องเพิ่มเรื่องของ stamina น้อยจัดเลยแล้วก็น้ำหนัก ช่วงแรกบวกไม่เป็นไรครับผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วฮะ เอาละครับผมแล้ววันนี้ อันนี้อะไร Palworld facility อ๋อเฮ้ยอันนี้ต้อง craft ดิต้อง craft ดิเอาละครับผมเดี๋ยวเราหาของก่อน นี่ craft ไปด้วยนี่ธนูด้วยครับผมลูกดอกต้องมาโอเค repair โอเค อันนี้ก็เอาครับผมเอาหมดอันนี้โล่ อันนี้อะไรอ่ะที่ให้อาหาร เสื้อโอ้โหตัวยังไม่มีเสื้อเลยจนป่านนี้โอเคครับผมมา นี่แหละขุดก่อนเช้าแบบนี้เอาละผมเดี๋ยวขึ้นไปทำฐานข้างบนก่อนดีกว่าฮะโอ้โหไอตัวเขียวนี่น่าจับเว้ย โดนแน่บอกเลย ใช้ไม้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผมเฮ้ยนี่ไง หาเพิ่มมันได้ของฟรีนี่ว่ะ แกจะตีมันล่ะเลเวล7อ่ะ ฉันตีกับแกได้นะจะบอกให้แต่ฉันแค่ไม่มีธนูเอาทางไกลดีกว่าครับผม นี่เก็บของ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ย อะไรวะ แกวิ่งไล่ฉันหรือเปล่า <laughs> วิ่งไปไหนแกวิ่งไล่ฉันหรือเปล่าเฮ้ย เอ้า อ๋อมันวิ่งเฉยๆเหรอ วิ่งไล่ฉันเหรอวิ่งไล่ฉันเหรอ <laughs> มันบอกว่าตู้ไม่ได้วิ่งไล่เอ้ยโอ้โหโอ้โหปลาอะไรของมันวะนี่เป็นไงอะปึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไร เฮ้ยลูกบอลอะไรวะโอ้ย โอ้ โอ้ยมันปล่อยลูกบอลว่ะเฮ้ยโอ้โหยิงได้ด้วย โอ้โห โอ้โห ตูก็หาเรื่องไม่ดูเลยมันก็วิ่งของมันเฉยๆมันก็วิ่งของมันเฉยๆเพราะว่าป่ะพี่เฮ้ยไปหาเรื่องมันไปโอ้โหปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้เราต้องขึ้นข้างบนก่อน โอ้โหมันก็วิ่งของมันเฉยๆโอ้ยโอ้โหโดนยิงพลังใส่ เลือดลดอย่างเยอะ ไปไว้ตูไม่ <laughs> ตอนนี้ตูปีนโกเปิกละ <laughs> ตูไม่ได้ยุ่งตูไม่ได้เกี่ยวไอตัวนี้ก็น่าตีเฮ้ยถ้าตูมีธนูนะบอกเลยถ้าตูมีธนูนะโดนแน่เฮ้ยมันยังจะตามมันยังจะตามเปิดมามันก็ตามเลยไงวะเนี่ย มันไปแล้ว มันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้ว เฮ้ย ดีตูปีนขึ้นตูไม่ขึ้นแบบธรรมดาตูไม่ขึ้นแบบธรรมดาตูปีนขึ้น <laughs> ดีหน่อยเกมนี้มันปีนขึ้นได้ จ๊เอ๋ ไปเลยเว้ย โอ้โหชอบกดผิดอะชอบแบบเนี่ยไปกดปุ่มนู่นปุ่มนี่โอเคครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราหาสร้างของเลยแล้วกันครับผม ครับ โอ้มันครับลูกนี้โอเค นี่เราเอาเพิ่มก่อน5ลูก ครับเลยครับผมแทนฟึบครับไปก่อนเรียบร้อยครับผมแล้วก็ผ้าเราต้องใส่ชุดดิต้องใส่ชุดดิ หุยขนแกะน้อยว่ะ นี่เราต้องแบบจัดการไอ้พวกตัวน่ารักแล้วใช่ไหมถ้าเราไม่ตีเราก็โอ้โห ไม่ได้เลยนะผม มันต้องตีบ้างว่ะ โถ่เอ้ย level up แล้วไอ้แกะ level <laughs> แกะ level up โอ้ทำเสื้อได้แล้วมาใส่เสื้อกับชาวบ้านเขาหน่อยเสื้อไม่มีเลยฮะผ่านมาวันแรกตัวยังไม่ใส่เสื้อเลยโอ้โห ครับอย่างนานโอ้ได้เสื้อแล้วเว้ยวู้ เอาละผมตอนนี้จะได้ถึกทนขึ้นถึกทนขึ้นเดี๋ยวเราจะไปจับไอ้ตัวนั้นด้วยธนูต้องหาอะไรไม้เพิ่มไฟเบอร์อีกโอ้โห เนี่ยต้องหาของก่อนตอนนี้ปะมี่เอาละครับผมตอนนี้นี่กราฟธนูสายบวกต้องคราฟธนูมาแล้วครับผมตอนนี้ธนูโอเคแล้วลูกธนู เอาสัก10เลยไหมโอ้โห เอาละครับผมครับกันแบบ <laughs> คราวนี้แหละคราวนี้แหละตูได้บวกสมใจบอกเลยโอ้โหกว่าจะคราฟเสร็จตูใช้ <laughs> เวลาหมดไปโคตรนานเลยเอาละครับผมแล้วตอนนี้มันบอกหิวแล้วตูกินอะไรได้บ้างเนี่ย ฟึบเมื่อวานเรารู้เรื่องกินแล้วโอเคอย่างเงี้ย โธ่เมล็ดเบอร์รี่ตูยังไม่ได้หาโอ้โหนี่เราต้องจัดการในพวก สัตว์เล็กๆน้อยๆจริงๆเหรอวะเนี่ยมันจะเป็นเหรอนะตอนนี้เราได้ของมาตามที่ต้องการแล้วครับผมก็จะมีนี่ โหไม่เป็นไรเว้ยเราไปตั้งข้างล่างดีกว่า ไปตรงนู้นไปตรงนู้น นู่นตรงนี้นี่ อ๋อทรัพยากรล้นหลามตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้างฐาน เราจะมาสร้างฐานกันครับผมตรงนี้ เป็นไงทำเลเหมาะไหมตรงเนี้ย ฟึบ เดินลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวดูดิมันให้สร้างเลยได้บ้าง อันนี้จะเป็นโต๊ะครับผมเดี๋ยวเราค่อยสร้างก็ได้ นี่มันสามารถเลื่อนได้ไหมเนี่ยอ๋อกด1เลื่อนได้นี่ว่ะโอ้ยจะมีนี่ครับผมพวกฟาวเดชั่น มีเตียงด้วยโอเคนี่ที่ทำอาหาร อันนี้นี่อันนี้ต้อง craft ครับผมยังไม่ได้ craft เลยดู craft โอ้ย9วิ8วิแป๊บเดียวครับผม อันนี้มันคืออะไร มันบอก Facility เป็นเหมือนโรงงานอะไรงี้ไหม เอาละครับผมเป็น Pal Management ทำอะไรอ่ะ โอ้ให้ใส่ Pal ได้ด้วย เอ้าไอเหมียว อ๋อเราก็ลากมาเงี้ยเลยเหรอ ฟึบ เจ้าแกะเข้าไปเอาแล้ว <laughs> หมดเลยดิหมดเลยดิลูกตูเนี่ย ฟึบเอ้ยเอาไว้ตัวหนึ่งดิแล้วก็ใส่เนี่ยเหรอฟึบ โอ้มัน Cat Help อ๋อมันจะช่วยเราเหรอเอาล่ะผมมันจะช่วยเดี๋ยว โอ้โห ว้าว มีระบบให้สัตว์ทำงานด้วยว่ะโอ้โห อ๋อแล้วเราเดินเข้ามาคือมันเก็บเลยครับผมโอ้โหงี้ก็ดีดิช่วยกันฟาร์มเลยครับผม โถ นี่เฉาะเฉาะเฉาะไอเหมียวฟาร์มได้ว่ะเฮ้ยแต่มันใส่ได้แค่ตัวเดียวเองอะ มันต้องทำอะไรมันต้องทำอะไรเพิ่มไหม ฟึบแล้วก็ V อัปเกรด bed upgrade โอ้เนี่ยเหรอ เราต้องทำ quest ใช่ไหมมันจะเพิ่มครับผมมันจะเพิ่มให้โอ้โหดีว่าแบบนี้เอาละผมเดี๋ยวเราทำ quest ก่อนมันบอกให้บิวใช่ไหมโอ้โหไม่ได้ปลดล็อกครับผมโอเคมันให้สร้างแล้วตอนนี้เราก็สร้างครับผมตามที่บอกเหมือนเป็น quest อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะได้ใส่โอ้เนี่ยเหรอ กล่องเก็บของเหรอ ฟึบเอาใกล้ๆไหม เอาใกล้ๆเจ้าหนูไหมเจ้าหนู เองนี่ ขวางนี่ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ช่วยเราสร้างด้วยครับผมโอ้โคตรดีอ่ะโอ้ยยิ้มน่ารักเหลือเกินเอาหนูไปไหนล่ะ โหมันยังไม่ชิน เฮ้ยมันเก็บไม้มาว่ะ ยังไม่ชินกับระบบอย่าบอกเก็บใส่กล่องโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมวู้ อ้าว <laughs> ตุดจะจับอุ้มมาทำอะไรวะเนี่ย โอ้ โห automatic work ครับผม work mode โอ้ยโคตรดีเลยครับผมแบบนี้เฮ้ยเราอัปเกรดได้แล้วมั้ง อัปเกรด เรียบร้อยครับผม เอาละผมเนี่ยมันก็ให้ทำตามบอกนะผมเอาอย่างนี้ดีเลยฮะ อย่างนี้เราก็ใส่ตัวเพิ่มเอาใส่ไก่ไปด้วยเอาไก่ไปด้วย โอ้ เฮ้ นายทำอะไรอ่ะ ไอ้ไก่น้อย แกทำอะไรของแกวะ โอ้โห โอ้มันไม่ทำงานหรือเปล่าตัวนี้โถเจ้าไก่ออกไปเอาเจ้าแกะมา แต่จริงๆเจ้าเหมียวดีกว่าผมเจ้าเหมียวมันหาของให้เจ้าแกะไปแล้วตอนนี้เจ้าแกะไปแล้ว เจ้าแกะทำอะไรทำอะไร เจ้าแกะเก็บเบอร์รี่ครับผม โอ้โหแบบนี้ดีเลยแบบนี้ดีเลยเนี่ยเราก็คอยอัปเกรดครับผมลูกๆเราจะได้แบบโอ้โห ฟาร์มของให้เราได้ด้วยนี่ เราก็ทำก่อนครับผมเอามาตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน ฟึบ เอาไว้ตรงนี้ที่ครับโอเค มาครับ ช่วยกัน <laughs> โอ้โหมาช่วยกันมาช่วยกันด้วยเว้ยโอ้โคตรเร็วเลย อย่างนี้ดีเลยครับผม เราจะได้ช่วยกันทำมาหากินใช่ไหม โอ้โหเอาล่ะผมครับให้หมดนะอะไรตั้งไว้ได้ตั้งไปเลยครับผมเจาะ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 ไอ้ลูกเราไม่ว่างลูกเราไม่ว่างไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปตีไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัวนั้นน่าจับโดนแน่บอกเลยนี่ขอตั้งฐานก่อนขอตั้งฐานก่อนเออช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จครับผมปกติคือนานเลยนะเอาละครับผมแล้วถ้าเกิดอันนี้มันช่วยทำได้ไหมหนูช่วยทำได้ไหม หนูช่วยครับได้ไหม ช่วยได้ดิช่วยได้ดิว้าว โอ้ยตุนจะได้ไม่ต้องรอ <laughs> คือก่อนหน้านี้คือแบบต้องตัดคลิปมาบอกแค่นี้แหละรอกันไปเถอะอุ้ยน่ารักน่าชังโอเคเฮ้ยดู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  ปุ๊บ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 มันกดสีได้ โอเพื่อนเมนูอ๋อให้อาหาร อ๋อนี่ตัดเลี้ยงน่ารัก น่ารักจังเลย เหมือนอยากจะมาอยู่บ้านสิเราอะเหมือนอยากจะมาอยู่บ้านสิเราอะได้ดิเดี๋ยวตอนนี้ธนูอ่ะธนูไม่ออก อ๋อมันต้องใส่ของเหรอหุ้ย pickaxe พังแล้ว เอาละครับผมธนูมาแล้ว <laughs> โดนแล้วล่ะมาครับผมตัวนี้ ไม่อยู่บ้านพ่อนะมาดิมาดิวู้ ดีไงมาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยหนูอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีมัน <laughs> โอ้โหโอ้ถ้าอยู่ในฐานมันตีเลยอะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุบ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 จับจับ เฮ้ย เร็วเร็วก่อนลูกตูจะตี ไม่โดนโอ้ยโอ้โหเพียงนี่ไงความแม่นไม่มีเลยโอ้โหเรื่องอย่างที่บอกฮะเกมยิงปืนหรืออะไรพวกนี้ไอ้ชายคนนี้มันไม่แม่นอยู่แล้วฮะเรื่องปกติเรียบร้อยครับผม โอ้โหเอาว่ะด้วยความร่วมมือของลูกๆโอ้โหแล้วหินคือแบบกล่องเก็บเต็มเลยอุ้ยอันนี้เป็นพวกเบอร์รี่ที่เก็บมาใช่ไหม เราเอาหินใส่ในนี้ก็ได้โอ้โหเอาละผมตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ตัวหนึ่ง เนี่ยเหรอ ไม่เห็นออกมา โอ้ ออกมาแล้วครับผม แล้วทำอะไร แกทำอะไรได้ อ้าว ไปไหนอะ ไปไหนหนู เฮ้ย <laughs> โอ้โหช่วยกันเก็บหินช่วยกันทำงานโอ้ไม่ต้องใส่ไอ้นี่ก็ได้เหรอ ก็ดีดีแบบนี้โอ้โหเอาละครับผม fast travel อ๋อเราสามารถ fast ได้ครับผมถ้าเราทำไอ้เจ้านี่ขึ้นมาครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเราหาอัปเกรดอะไรต่อ บิวเชดดี้เบสโอเคชุดดี้เบส บิวต่อครับผมแบบนี้เราต้องสร้างเพิ่มเพื่อให้ฐานเราแบบใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับไม่ได้ต้องมี foundation เน้นๆครับผม นี่ foundation ทำมาทำเตียงมาโอ้โห <laughs> อันโคตรใจเลยเว้ยเฮ้ยเตียงใหญ่จัง ฟึบอันนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบแอบหลับครับผ่อน นี่ไง โอ้โหสวยงาม เฮ้ยหนูทำอะไรอะทำอะไรอะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยเราอะ เอาละผมตอนนี้เราทำเตียงได้ละนี่สวยงามครับผมมากราฟกันช่วยกันเร็วช่วยกันเร็วหนูยืนมองทำไมอะ เฮ้ยโธ่กว่าจะคราฟเสร็จเอาละครับผมตอนนี้คราฟได้แล้วครับผม นี่ครับผมเราก็คอยอัปเกรดต่อไป ว้าวนี่เราก็ทำ feed block ทำตามบอกนะผมเราจะได้ใส่พาลงไปได้เยอะๆโอเคงั้นตัวนี้หนูไปเฝ้าฐานด้วยแล้วกัน หนูลงมานี่หนูมาเฝ้าฐาน หนูทำอะไร โหมีพลัง Dark Ball อ๋อมันมีพลังบอกด้วยครับผมแสดงว่าพวกนี้เดี๋ยวไปอัปเกรดเพิ่มใช่ไหม ว้าวเดี๋ยวเราไปจับตัวเพิ่มแล้วกันครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ไปเฝ้าฐานตัวหนึ่งไว้ช่วยทำงาน เอาละครับผม นี่หนูคอยเฝ้าฐานใช่ไหมหนูอยู่นี่ไปนะปกป้องฐาน แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเราจะหิวใต้กิ่วแล้วฮะแล้วตูไม่มีอาหารกินแล้วโอ้โห เอาละเราต้องล่าแล้วว่ะขอโทษว่ะเจ้าแกะขอโทษจริงๆมาแล้วครับผมตอนนี้แกะน้อยขอโทษนี่ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยโอ้ยกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยมาแล้วครับผมตอนนี้เราต้องล่าฮะเอาละตรงนี้ มันจะมืดแล้ว ตรงนี้แหละเราทำเนื้อได้นี่ ฟึบ นี่ไงนี่ไง เอามาเป็นพวกอีกตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวนั้นติดด้วย โธ่ตัวเดียวก็พอเฮ้ยโอ้โหติดอีกโอ้ยโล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  ทำไมการล่ามันลำบากลำบนแบบนี้ มาดิฆ่ามาดิฆ่ามาดิ นี่ไงนี่ไงยิงทางไกลยิงทางไกลอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ไงอยากร่วมกับเขาเหรอ ฟึบฟึบอะไรลูกบอลนี้โอ้โหหลบได้สบายเฮ้ยตัวหิวจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหม โอ้ยตายตายเพราะความหิว โอ้ยเดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยว่ากันได้ไหม <laughs> คิดว่าเราไม่รู้จักกันก่อนช่วงนี้โอ้โห เร็วด่วนเลยด่วนจีตู้คอผัดก่อนตู้คอผัดก่อน ปึ๊บกินเนื้อเล่นเลยก็ได้นี่หว่าจริงๆแล้วว่าใช่ไหม ปึ๊บโอเคดีเลยครับผม มาดิเว้ยมาดิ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 นี่ไงนี่ไงโดนทั้งคู่เลยสองตัวนี้โดนทั้งคู่โหยิงทางไกลโคตรดีครับผมจริงๆมันไม่ได้อะไรมากมายเลย <laughs> ไม่ได้อะไรมากมายเลยนะการยิงจับไกลๆแบบนี้โอ้โหมันชิวจัดชิวจริงชิวจัดชิวจริงฮะบอกเลย นี่ไงนี่ไง เอ้ยตัวนั้นเฮ้ยตัวนั้นจะตายแล้ว ปึ๊บ เอ้ยนี่ไงโดนก่อนเลยโดนก่อน ปึ๊บนี่นี่นี่จะเจอ double เฮ้ย ไอ้ไงเดี๋ยวไปโดนไอ้ตัวหลังไอ้เออเรียบร้อยเรียบร้อยดิเฮ้ยบอลมันจะตามตัวทำไมนักหนาเออ ไอ้เออนั่นละนั่นละปึ๊บโดนแน่รอบนี้โดนแน่รอบนี้72 80 87เรียบร้อยดิเว้ยเรียบร้อยดิเว้ยมา โอ้โหมันหลุดว่ะมันหลุดว่ะ ปึ๊บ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  โดนโดนโดนปึ๊บนี่ไงนี่ไง เร็ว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  โอ้ยเอาไอ้นี่ออกมาออกมา มองไม่เห็นเรียบร้อยครับผม double ครับผม โอเคตัวเขียว แกโดนแน่บอกเลยเข้าใจไหมก่อนที่แกจะล้มตัวลงนอนเช้ามาแกโดนแน่เอาละครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอหาอาหารไว้ก่อนครับผมเฮ้ยเราได้ตัวนี้ออกมาแล้ว ว้าวมานี่มานี่หนู หนูว้าย เอา <laughs> ไปไหนอะ เฮ้ยขอเล่นด้วยไม่ได้เหรองอนเหรองอนเหรอที่จับเมื่อกี้อะโอ้ยเอาละผมตอนนี้พวกสัตว์กำลังหลับกันเลยครับผมเอาละครับผมตอนนี้มาถึงฐานแล้วนะฮะใกล้จะเช้าแล้วแหละไปฟาร์มเนื้อมา ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหกำลังฟาร์มกันแบบ โอเคนี่เราเอาตัวเอา5ใส่ไปในนี้ดีกว่าโอเคเอา6ไว้ นี่ครับผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งของเพิ่มครับผม มาดูซิว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นโอ้อันนี้ของพวกพาวเหรอต้องใช้อะผมที่นอนนะโอ้โหไม่งั้นไม่มีนอนเลยแล้วก็ชิว อันนี้โอ้โหหอก แล้วก็นี่ครับผม fish box โอเคมันต้อง craft นะผม alarm bell หาของ craft ไปเรื่อยอ่ะเอาจริงๆตอนเนี้ยแล้วอันนี้เป็นโอ้อันนี้ปลูกพืชได้ด้วย ว้าวเอ้ยธนูไฟก็มา แล้วก็อันนี้โอเคอันนี้เป็นล่มครับผม status พาวโอ้โหเพิ่มขึ้นโอเค ดีครับผมเราก็หา craft อะไรไปเรื่อย อันนี้เป็นแบบอะไรอ๋อแบบปักครับผมสามารถเปิดไฟได้โอเคเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวเราคราฟเรื่อยๆเลยครับผมแล้วตอนนี้ใช่ไหมอันนี้ที่ซ่อม pickaxe ไหมไม่ใช่เหรอนี่ไงคือเราต้องการ repair ครับผมอ๋ออันนี้มัน repair เลยครับผม เรามา repair ได้ที่นี่ก็หาของเอานะฮะแล้วก็นี่ที่พวกเด็กๆเก็บมา แต่เรายังไม่ได้สร้างของกินโอ้โห <laughs> กินโคตรเยอะเลยเรายังไม่ได้สร้างที่ของกินเลยครับผมเดี๋ยวเราสร้างก่อนแล้วกันแค่นี้น่าจะพอไหมแค่นี้น่าจะพอครับผมมา นี่เอาวางไว้ครับผมเด็กๆจะได้กินด้วยเอาตรงนี้เลยข้างเลยนี่มาเร็ว หนูหนูมาเร็วมากินอาหารกัน ปึ๊บโอเค วู้ กินอาหารกันเร็วใครเอาอาหารมาอาหาร แล้วไปหาจากไหนอะหาให้ไหม หา <laughs> ให้พ่อไหม ไม่หาเหรอมีใครหาอาหารไหมเอาละผมตอนนี้เราต้องไปฟาร์มอาหารอีกโอ้โห <laughs> กว่าจะกลับมาฐานได้ละทีโอ้โหเดินไกลเหลือเกินเอาละครับผมตอนนี้มาหนูๆพ่อเอาอาหารมาให้แล้ว โอเคนี่มีเบอร์รี่แล้วครับผม จะได้มีแบบเร่งทำงานใช่ไหม แล้วก็นี่เดี๋ยวเราสร้างฐานที่นอนด้วยครับผมของเด็กๆเฮ้ยอันนี้ สร้างเลยไหมมันจะเป็นเลยไหม ก็จะเป็นละมั้ง ก็จำเป็นละมั้งอันนี้ตั้งนี่มันตั้งตรงนี้ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงเนี่ยเฮ้ย นี่ตรงนี้แล้วกัน เกะกะขวางทางนิดนึงครับผมมาช่วยกันเร็วลูกๆจะได้มีส่วนร่วม ช่วยกันสี่ตัวเลย สบายใจ ปุ๊บโอ้โห โอ้โหตีกันใหญ่เลยเรียบร้อยครับผม โอเคเอา ขยันซะด้วยสิ enchant power enchant ไปเลยไหม enchant ไปเลยโอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับผมมันคืออะไร นี่เราเคลียร์ตรงนี้ก่อน ถ้าเราทำ quest เราก็จะได้ build store โอ้ pal bed โอเคครับผมให้สร้างที่นอนใช่ไหมนี่ครับผม เรามี3พอดีเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนอนกันครับผม ที่กว้างเลยไหม ทำไมที่นอนยังยากเลยเนี่ยเอามุมมามุมนี่เป็นไง ช่วยกันครับผมช่วยกันเร็วๆวู้ฮู้เอา โถ นี่หนู ไปลงไปสร้างเร็ว แกนอน <laughs> แกนอนเลย <laughs> ทำไมไม่สร้างก่อน อย่าเพิ่งไปโอ้ต้องการไม้ครับผมตอนนี้ไปแล้วตอนนี้หนักตัวแล้วครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้สร้างกันพอดีโอเค มาถึงที่คราฟแล้วฟึบเราทำนี่ที่นอนเอาเรียงกันเลยครับผมนอนใกล้ๆกันเนาะนอนใกล้ๆกันไปเลยหนู ปึ๊บเร็วเร็วเร็วช่วยกันสร้างตึ๊บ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 แป๊บเดียว3 2 1โอเค โอ้โหช่วยกันสร้างครับผมนี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเฮ้ยโอ้โหมันนอนไม่ได้ มันต้องแบบทิ้งห่างทิ้งนิดนึงโอเคมาสร้างต่อ <laughs> เด็กๆบอกพ่อหนูจะไปเก็บของ ไม่ได้ไม่ได้ช่วยกันก่อนโอเคมีที่นอนแล้วนะอัปเกรดไปดีเอาละครับผมตอนนี้ใส่ได้4ตัวแล้ว แล้วก็นี่ครับผมให้ทำแคมป์ไฟครับผม berry plantation โอเคให้ทำตามเขาครับผมอันนี้ก่อนละกันครับผมเขาบอกให้ตั้งแคมป์ไฟ นี่ย่างอาหารกันตรงนี้ย่างไกลๆหน่อยครับผมเดี๋ยวมันจะเกิด <laughs> การเผาไหม้ขึ้นไม่ได้อ๋อมีคนมาช่วยอยู่มีคนมาช่วยอยู่โอเค เรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำไข่ซะ ทำไข่ทอดซะ ปื้อปิ้งครับผมปิ้งคนเดียวก็ได้เรียกว่าเป็นการทอดไข่แบบไร้น้ำมันครับผมไม่ใช้น้ำมันด้วยเป็นไง โอเค แล้วก็นี่ โอ้เนื้ออย่างเยอะครับผม เราต้องทำฮะเพราะความหิวเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เลยครับผมเดี๋ยวตุย <laughs> ก่อนหน้านี้จะตุยเพราะความหิวอะเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราพอจะหิวไหม เราพอจะหิวครับผมงั้นกินแล้วหน่อย กินสักนิดหนึ่งโอเค แล้วก็นี่ครับผมอย่าให้ขาดเลยฮะของเด็กๆครับผมเบอร์รี่ใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปโอเคครับผมตอนนี้ฐานนี่หูยเริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็ทำการอัปเกรดครับผมวันนี้เราจะเน้นในการขยายฐานกันเลยเอาปลูกต้นไม้ด้วยไหม เอาปลูกต้นไม้ด้วยครับผมแล้วอันนี้มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว Build berry plantation มันอยู่ไหนอะ berry plantation อันนี้ไง โอ้ดีครับผม เราจะได้ทำแปลงผักใช่ไหม เอาข้างๆกัน หุยมันจะติดที่นอนไปไหม <laughs> มันจะติดที่นอนไปไหมนี่เอาข้างอาหารละกันครับผมมา ปึ๊บโอ้โหสร้างนานนะแต่ถ้าเด็กๆมาคือแป๊บเดียวครับผม ช่วยกันนะพือภาพพือภาพ อ้อตีนอย่างสนุกตกใจ เรียบร้อยเอาละครับผม ใส่ซีดเรามีไหมล่ะอ๋อโธ่เอ้ยหวาน <laughs> หวานผิดฟังหวานผิดฟัง เออดีเลยหวานไป นี่ครับผมโอ้โห เป็นไงอะว่าทำสวนชาวไร่ครับผมว่าโอ้โหเป็นการหว่านปุ๋ยที่นานมาก แล้วก็รดน้ำต่อครับผม ชิวๆกันไปฮะวันนี้ <laughs> ปลูกผักรดน้ำโคตรนานเอาจริงๆโอ้โห ปลูกผักรดน้ำเป็นวันเลยมั้งครับเนี่ย ฮัลโหลโคตรนานเลยครับผมมีตัวไหนจะช่วยตัวได้บ้างเอาละครับผมอัปเกรดฐานเป็นเลเวล5ครับผม เอาดีครับผมเราทำตามเขาเลยนะอันนี้เราต้องโหหาไม้กับผ้าอีกโอ้ยตุจี๊ดเลย ตุจี๊ดเลยวันนี้ทั้งวันนะเอาจริงๆวันนี้ทั้งวันครับผมไม่เสร็จกันหรอกฮะนี่ไงครับไปดิ โอ้โหเอ้ย ทำอะไรหนู หนูทำอะไรอ่ะ <laughs> หนูเอ้ยโอ้มีคนหิวหนึ่งอัตราครับผมโอเค แล้วก็เอาเราทำไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมทำเกาะเลย ทำโล่ไปเลยครับผมชิว เอาเจ้าแกะมาช่วยครับผม คนหิวก็กินไปฮะคนฟาร์มก็ฟาร์มไปครับผมโอ้โหสนุกสุขใจเลยครับผมทำฐานเรียบร้อยครับผมขอบคุณมากน้องแกะ เอาละครับผมมีอะไรที่จำเป็นอีกโอ้โหอันเนี้ยโคตรจะจำเป็นเลย อันเนี้ยโคตรจะจำเป็นเลยเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันน่าจะมีการฟาร์มมากกว่านี้แต่เราควรจะจับอะไรเพิ่มขึ้นครับผม <laughs> เจ้าไก่อะทำอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ ไหนไหนดูของสิ หิน65ทำไมของไม่ค่อยมีเท่าไหร่หนูเอาไปไหนกันเฮ้ยนี่แต่มีนี่ครับผมแร่โอ้โหจะมืดอีกแล้วแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้วตูต้องการตอนนี้ต้องการตัวฟาร์มไม้ครับผม ฟาร์มไม้แล้วก็อะไรอีกวะฟาร์มเล่โอ้ยเอาละครับผมวางไปก่อนนะมันอาจจะไม่สวยอ่ะโอ้โหไปทำฐานตรงอื่นได้ไหม เอาละครับผมสร้างก่อนมา <laughs> วิ่งมากันเป็นกระโยกเลยโอ้ยมันจะมืดแล้วลูกเร็วๆเร็วๆเร็วช่วยกันช่วยกัน ฟึบฟึบฟึบจะได้เอาคนมาช่วยงาน6 5 4 3 2 1เรียบร้อยวู้ รู้สึกว่าไอตัวเดดีมเนี่ยมันจะแบบว่าช่วย teleport ใช่ไหมเอ้ยช่วยส่งของครับผม เราเอานี่เอาเหมียวมาฟาร์มเพิ่มด้วยส่งของรับส่งของตัวเดียวพอแล้วก็ใส่มา ผมนี่เท่านี้ก็น่าจะพอครับผมการทำงานแล้วก็สิ่งที่จะสร้างต่อไปครับผม อยู่ไหนเอ่ยนี่เมื่อกี้มันย้อนไม่ได้เหรอวะ นี่ครับผม เราต้องตั้งไฟด้วยครับผมเดี๋ยวมันมืดเกินไป ไม่ต้องมาช่วยได้ไหม <laughs> หนูไปทำงานกันไม่ได้เหรอ ปึ๊บนี่เป็นไงอะไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยครับผม ดีเลยฮะแบบนี้ สร้างเอาตรงนี้ด้วยตรงนี้เดี๋ยวมืดเกินไปครับผม เนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวหนูๆจะเก็บกินข้าวกันมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ไง ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม สวยงามฮะ นี่สว่างแค่ตรงนี้ก็พอตรงนู้นจำเป็นไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกมั้ง โอเคครับผมน่าจะพอดีตรงนี้ไหนดูดิให้อัปเกรดอะไร เอาอัปเกรดอีกแล้วครับผมโอ้โห เอาล่ะผมตอนนี้ ใส่ตัวได้รัวๆฮะอย่างที่บอกวันนี้เราเน้นอัปเกรดเป็นหลักครับผม เราเน้นอัปเกรดเป็นหลักฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไปจับพวกเจ้าเกะอะไรเพิ่มดีกว่าครับผม อันนี้ยังไม่มีของ แล้วก็อันนี้ โหยต้องรีเพย์ครับผมเฮ้ยโอ้โหนอนแล้วครับผมเราต้องสร้าง6ไหม โธ่ เรียบร้อยครับผมโอเคเราต้องสร้าง6ไหมนอน3เองอะแล้วเนี่ยยังขนโอ้โหนอนตรงนู้น <laughs> มีคนไปนอนตรงอื่นครับผม เราต้องสร้างให้หนูๆอะนอนกัน ขาดไม้อีกวันนี้เลยตูทั้งวันละจริงๆเรียกว่าพวกเด็กๆที่ไม่หลับไม่นอนนี่มาช่วยกันสร้างครับผม นี่อย่างน้อยก็ทำไว้เผื่อโอเค วันนี้เราเน้นอัปเกรดฐานครับผม ว้าวก็ได้เยอะอยู่นะอันนี้เดี๋ยวเราต้องสร้างเพิ่มครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนโอ้โหวันนี้ก็ นะมืดค่ำละ 2-3 คืนแล้วครับผมแล้ววันนี้ก็ได้ฐานอัปเกรดนิดๆหน่อยๆครับผมเราจะไปกันทีละนิดครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเริ่มไล่จับตัวอะไรแล้วฮะตอนนี้ขอเรื่องฐานไปก่อนแล้วกันครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม